I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly.
พาพี่น้องมาดูอีกหนึ่งอาชีพครับ อีกหนึ่งอาชีพที่ กำลังมาแรงครับพี่น้อง แล้วก็ได้ได้ตังค์เยอะนะครับผม อาชีพรถแห่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาวแฟนเพจโอลีฟท์สายมันทุกท่านครับ ถือเป็นโอกาสดีครับมางานบวชน้องแน็กนะครับบ้านม่วงนะครับ ติดกับอำเภอคลองชัยนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แต่ว่าอยู่ในเขตของมหาสารคาม นะครับ อยู่ <coughs> อยู่กับรถแห่พรพิศาลซาวด์นะครับ ระบบเสียงนะครับของเอก ระบบเสียงของเอกซาวชัยภูมิครับ โอ้ดูเครื่อง ปั่นไฟครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับพี่น้อง <laughs> ที่ตอนนี้กำลังมาแรงครับ ตัวนี้จะเป็นรถแห่สิบล้อครับ สวยมากพี่น้อง คันนี้น่าจะรู้สึกว่าน่าจะเจ็ดปีได้ไหม ห้าปี ตั้งแต่ปีหกสองครับพี่น้อง
ไม่หนึ่งขายแล้ว
ตัวหนึ่งไอ้อีซัว
ไอ้ซ่องไปยึดน้ำซ่องขึ้นมาขายจอบตัว ก็ยึด
โอ้
จอบประเภทจอบหก
หน่วยที่หนึ่งขายให้ซองดูฮี นะครับ ส่วนหน่วยที่สองก็เก็บไว้ใช้งานนะครับ ออกงานนะครับ อันนี้ก็น้องเน็กนะครับ หรือว่าเสี่ยเอี้ยงนะครับ จ้างมา แห่นาคนะครับ นะ ระบบเสียง พี่น้องดูครับ มาดูตัวขับมาดู power ครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต
ก็ลูกทรงเหรอ ลูกทรงลูกทรงกับอ่าแล้วก็เวลาที่ทรงเขาเพลงเขาอย่าง
ไอ้มันคนพอกระเธอ
สวัสดีครับ
ครับ
ทรงในเพลง ลูกทรงในเพลงเอาอะไรมันคือความ
นักดนตรีมีแต่คนหล่อๆครับ
ครับ มอง
<laughs> อ่ะ
มันยังเขา
ข้างบนก็ กว้างนะครับพื้นที่ยังเหลือเยอะนะครับ
มันจังแม่นก็กัน ต้องเอานั่นเป็นไร ไปกินมันอยู่ ครับเพิ่นบอก
จอบเทียบนี่ครับ
ครับครับครับ
แล้วก็ล่องเศร้าเบิ้ง
ครับ
เดี๋ยวผมจะออกมาบอกผมอยู่ในบ้านได้ยินบ่
ครับ ประกาศเลยนะครับเก้าสาม
เศร้าเลยเศร้าเศร้าเสียงดังเลย
เดี๋ยวให้พี่น้องฟังระบบ ระบบเสียงของเอกซาวชัยภูมินะครับอยู่กับรถแห่พรพิศาลซาวด์นะครับหน่วยที่สองนะครับ
เจ้าเก่าเจ้าเก่า
อ่ะ อ่ะ คันนี้ก็ระบบเสียงเอกซาวนะครับเอกซาวชัยภูมินะครับอยู่กับรถแห่พรพิศาลซาวครับพี่น้องหน่วยที่สองนะครับอยู่กับ อ่า ซีรีส์นะครับซีรีส์ห้าร้อยนะครับเป็นสิบล้อครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมตอน อ่าเล่นแล้วกันนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันตอน เล่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้ชมนะครับว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับ
ส่งมอบความสุขและศิลปินกลุ่มแรกนั่นก็คืออาจารย์นักดนตรีบทของทีมแอยู่กับพวกเราทีเด็ดเมืองพยัคฆ์ พ่อพิสารเศร้า วัดกุ๊กที่ ขอเสียงทีมงานเจ้าภาพด้วยครับผม
อ่าเป็นยังไงครับพี่น้อง ระบบเสียงของเอกซาวชัยภูมิครับ
วันนี้เราพี่น้องขอบคุณที่มาเจ้าภาพใจใจบอทุกท่านแล้วกันนะฮะ วันนี้ขอบคุณแม่ประวันชนะบุตร คุณพ่อวีระ ชัยคำพา และทีมงานเจ้าภาพทุกท่านแล้วกันนะฮะ วันนี้ขอบคุณจะไม่ยอดป้อนครับผมขอบคุณงานตะพูใจครับผม ของนายกีรศักดิ์ชัยธรรมหรือหน้าแมนของเขาแล้วกันด้วยพี่น้องเด้อ คณะอยู่ที่แรกที่มันครับแต่แบบของอาจารย์โนตีหวงของพี่แมนครับผม
อยู่กับเสียเต้นนี่แหละ เอาก็เดินรอบไปนี่แหละ
โซ่เขาเด้อทีมงานเอาเวทเจอเด้อ จากตันแล้วก็เลยคือคนทักแล้วก็หาปากกาคงคือความแข็งตลอดเธอเจอทางว่า อดีตเรื่องต้นจาก สังหารอาย สอจอสาวประจำทีมงานครับน้องสาวคนสวยไอ้พืชวิภาพรสายรักครับลูกศิษย์ของอาจารย์กุ้งสุภาพรสายรักในช่วงนี้ครับเดี๋ยวยอดฟอนต์กัน
สวัสดีค่ะ อะไรพี่รักกับพี่น้องพิเศษสายหมอในช่วงแรกนะ การกับไอ้กับเลยการกับไอ้ไอ้รักเดียว การกับน้อง น้อง ขอแสดง ที่ที่รักกันเลยน้อง รักกันเลยน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แสงละนั่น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 แสงละนั่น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 อาแล้วพอฟังน้ำมาของอีเพแสงสกีเขาเวียงมาเท่าเห็นน้องเห็นน้องตามตะวันกันเห็นผีไม่เมียเห็นปันเกลือหักให้มันเฉิดวันวันหนึ่งละหอไฟหัวเพอคิดว่าเธอไปตันนั่นอาอังสอง งานดอกไอ้เมืองเลยเห็นเขาจับแขนเดินกับแฟนไหลผู้ เขาก็ชมเมียงูดูลำไปทางน้ำตาพังไหล งานดอกไม้ปีนี้ เขามางานได้แฟนมาห่วงสี่ข้างข้างสี่คนข้างข้างเขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเขาบอกเขามีเมียเขาเขา เมีย โยผู้สาวผู้งามนะรถแห่โย มีการไอ้เคยเสือเสือมีการไอ้เคยเสือเสือครับพอถึงมาฟังน้องสตองเทพกระบอกสีสวยดอกฟ้าปีหน้าอยากเที่ยวงานซื้อลูกตาให้น้องกินไหลพวงซื้อบอกมองให้น้องกินไหลน้อยซื้อตาบอยให้ไปตั้งกระแบกแล้วชนตาแพกก็แขนน้อง แขนน้องเออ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  ยกแรงแห่งที่หมานกับพี่น้องฝากตอนเป็นผลงานก่อนลอกก่อนล่ำ เห็นใจฉันบ้างบางไหมสักวันขอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหมไม่มาย้ำ นให้เป็นกำลังใจแต่ตัดใหญ่ๆได้รับแล้วไม่ยอมมา ลงกระตาเนื้อพยายามตั้งตัวคอยวนหัวถึงไม่ยอมเห็นหน้าให้ฉันมาพอถึงมาเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาทั้งสักคืนก็ยังดี เฮ้ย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  เป็นยักษ์พี่มาป่ามาปล่อยเป็นยักษ์พี่ละมาป่ามาปล่อยให้ละคอยเจ้าเป็นสีวังละทางไอ้แค่มาอย่าพนาผัวเพิ่นสนุกไอ้ต้องมาทุกดุผู้เดียวนะ รักของเราไม่สอแรงสักใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว แอบเขามาเขากินมันแมวสิ่งมีแววไปยังไงมาแววเพื่อทำที่อื่นอย่ามันนานในนี้ต้องผัวเมียยังอยู่ประทัดใต้หรือบ่มีสิไหลเหล่าฟองกันบ้า บัดบางน้ำมีบ้างไหมพี่ ให้ฉันมีสิบางเป็นไร ถึงไปน้อยก็ไม่เปรียบใช่ไหม รักแบบพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์และฉันยอมน้อมตัว ใครว่าชั่วรักโอชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานอุปาจารย์เมียน้อยก็ยังหอยพึ่ง หัวใจวนละยามนอนว่าเบหัวใจวนละยามนอนนอนแล้วอกใจเดียวอุ่นเป็นมันบังมีบังบ่อนอได้แต่รอรอรอได้แต่รอรอแล้วรอเรา อะเราเราเรา อะเรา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  ได้แต่รอรอรอได้แต่รอรอแล้วรอเรา นอนรอ พอเขา มันแสบ พิเศษพดมาหัวเขาสุขุสุขคนค่ะ ขอบพระคุณมาในน้ำใจด้วยละกันนะคะขอบคุณผลงานเพลงที่แนะนำกันขึ้นมากกับพี่น้องค่ะอยากฟังผลงานเพลงไหนค่ะก่อนหลอกก่อนเล่าก่อนไหนสั่งจองขึ้นมาเด้ออีพ่ออีแม่พ่อสาวผู้บ่าวน่ะรถแห่เด้อ พิเศษนะคะสั่งจองค่ะหากล่าที่พาแตก โยผู้สาวน่ะรถแห่โยโยยอดฟอดใจกันกับพี่น้องค่ะ อาทิตย์ขึ้นขอนไรในสยามวิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำของมาเนี่ย
กดเบียร์ขึ้น กดเบียร์ขึ้น
สาวของเจียมมือนี้คนหักลา คิดถึงทางเบิดแห่งลาลอยมีไม้จอยบ่สมรอของหาคำสัญญาบ่มีความหมายจังหน่อยไปว่าเสียงดังภาพเขียนสีบ่ลอยก็ให้ค อยน้ำตาย้อยบอกเอ็น รา เยอะห้องน้ำเลี้ยวเลี้ยวหาละแสงเฮ็ดข้าวเต็งเฮ็ดแมวก็จาละมันเราอยู่ใจนัดน้องไว้มีไม้ของแขนเอิ้นมาแฟนละวันกันเลิกลาคนปัญหาละน้ำตาย่อยลังพลิกฟังหักลงผสมน้องอ่างแท้ ตาวันแดงโหรับมันไป ภาพแต้มสดใสมองไหลอ้างน้ำตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้ฮักไอ้ถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มอาพ่อไม่บักตาไอ้เดี๋ยวนอใจใจ หมดความอายเธอบอกคือแสงพอพักอ่อนเพียงมันลาลอยทางใจ ภาพเจ็ดสีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ถนนก็เปลี่ยนไปบ่คือหกกันลาวไทยหน้าตาไหลลงยาว เฮ้ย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  ลำน้ำตำหัวใจตึงลำน้ำตำหัวใจตึงนั่นคนเด็กเด็กอ้ายมาอยู่เฮ้ยโหไม่ผ่านเจ้าสาวเท่าหอนเติมใส่งานมีคนประกันละให้ลงโทเพียงแค่โทรศัพท์คุยว่าทับใจใจดำช้ำทำต้องได้ ทอดเห็นมา บาใจของหนูดิเจ็บตาอายเอ้ เสียงจากสาวลาวค่ะฝากตอนในช่วงแรกแล้วกันนะจ๊ะ โจลาโจเมียย่อยอดพอดเด้อผู้สาวเด้อ เฮ้ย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  ดีใจได้รับจดหมายและจากไอ้ละฟังให้ถึงสาวฝากมาก็บอกเนาะว่าจะมาเก็บใจเจ้าแต่ใจเราเอาฟัง นั่นลายมานาพนันไอ้ข้าได้ชมสาวละใจจากเมื่อละคิดหอดบ่เอาไอ้เดี๋ยวมันละคิดหอดบ่ไทยยันเดยันใจไอ้สิเริ่มสาวลาว ลมบอยบอยใจลอยขึ้นอดหุ่งเงาเบิ่งลำพองพันห้องไหลลงยางงายันเฮือหัวใจผู้เบายันเฮือหัวใจผู้เบาบ่แม่นสาวเราแล้วไปแย่งสาว ไทย
ขอบคุณสาวเสื้อสีขาวด้วยนะ